รีวิวหลังดูสัปเหร่อ2ครับ เราได้ไปชมกันมาแล้วนะครับผมกับสัปเหร่อ2เนาะ บอกเลยว่า ภาคเนี้ย อิ่มเอมหัวใจสำหรับผมนะอิ่มเอมหัวใจมากกว่าภาคที่แล้ว และภาคเนี้ยเสียน้ำตา มากกว่าภาคที่แล้ว สำหรับผมนะ เป็นหนังเนาะเกี่ยวกับความตายนะครับ เหมือนเดิมเหมือนภาคที่แล้วก็เกี่ยวกับความตายโลกหลังความตายอะไรประมาณนี้นะครับ ภาคเนี้ย มันจะมีทั้ง2เรื่องราวเหมือนภาคที่แล้วภาคแรกก็มี2เรื่องราวเนาะ ภาคนี้ก็เป็น2เรื่องราวนะครับเป็นเรื่องราวของทูบนะครับกับขวัญข้าวเนาะที่เป็น2ผัวเมียกันนะครับ กับอีกเรื่องนึงคือเป็นเรื่องราวของ ยายจ่อยนะครับ ยายจ่อยเนาะ ยายจ่อยนะครับ กับมืดแล้วก็กับจ่ารอดเนาะทุกคนมันจะมี2เรื่องราวนะครับในหนังเนาะ ผมบอกก่อนเลยว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นที่ผมเล่านี่อาจจะแบบมีแบบสปอยบ้างนิดหน่อยเนาะ ก็เรื่องราวก็คือ ยายจ่อยเนี่ย นะครับถูกฟ้าผ่าเหมือนในทีเซอร์เลยถูกฟ้าผ่าตาย แต่ไม่ตายทุกคนแต่กลับมาได้ เกือบหลับแต่กลับมาได้นะครับทุกคน ก็กลับมาปุ๊บคือยายจ่อยเนี่ยได้ไปเห็นโลกหลังความตายว่าเป็นยังไงยังไงยังไงเงี้ยได้ไปเจอเพื่อนเก่าที่แบบกำลังเดินทางไปสู่ยมโลกหรืออะไรเงี้ย คือพอฟื้นมาก็มาเล่าให้ชาวบ้านฟัง แล้วไอ้คนชื่อทูบเนี่ยที่เล่นด้วยโจอี้อ่ะนะ ก็มาอยากรู้ว่า ยายจ่อยฟื้นมาได้ยังไง แล้ว ฟื้นมาแล้วไปเจออะไรมาบ้างและอะไรเงี้ยเพื่อที่อยากจะให้แฟนของทูบอ่ะคือขวัญข้าวอ่ะกลับมานะครับ เพราะว่าขวัญข้าวเนี่ย ก็เสียเนาะเสียชีวิตเหมือนกันแต่ผมไม่บอกนะว่าเสียชีวิตเพราะอะไรนะครับ มันเป็นแบบเนี้ยแหละ มิติแห่งความตายอ่ะ คือภาคเนี้ยจะเห็น แบบแนวแบบไซไฟเยอะกว่าภาคที่แล้วนะครับแบบโอ้โหแบบมีรูแบบรู มิติเลยนะทะลุรูมิติอะไรเงี้ย ไปมิติอีกมิตินึงอะไรเงี้ย คือยังมีการถอดจิตอยู่นะครับแต่ถอดจิตเพื่อที่ไปสื่อสารกับวิญญาณที่ตายแล้วอะไรเงี้ยมีอยู่นะทุกคน ก็เป็นหนังมีซีนดราม่าเนาะซีนดราม่าซีนตลกหกฮาที่แบบมุกแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยอะ มุกแบบ local ชาวบ้านชาวบ้านเลยนะทุกคนแบบ มุกแบบไทยบ้านอะที่แบบเอ้ยมันยังฮาอยู่นะแล้วมันฮากว่าภาคที่แล้วนะฮาเยอะกว่านะเล่นปล่อยมุกกันอะไรเงี้ยยังมีอยู่นะทุกคน แล้วมันก็จะมีอยู่บางฉากที่แบบว่า จับกิมมิคฉากจากของภาคที่แล้วภาคหนึ่งอ่ะมาใส่ในภาคเนี้ยยังมีอยู่อะไรเงี้ย ฉากอย่างเช่นแบบเซียนหลังเงี้ยเซียนหลังเปิดตู้เงี้ย เปิดตู้น้ำอะไรเงี้ยก็ยังมีอยู่นะในภาคเนี้ยผมบอกแค่นี้เลยแล้วจริงมันมีอีกหลายๆช็อตเลยที่ ยืมมุกจากภาคที่แล้วมาใส่ในภาคนี้อะไรเงี้ย คือแบบถ้าใครคิดว่า หนังจะทำรายได้ไหมผมว่าหนังน่าจะทำรายได้เป็นร้อยล้านแน่นอนอะภาคเนี้ย มันเป็นหนังที่แบบ หนังเศร้า comedy ตลก ครบอะคือแบบเวลาที่แบบเวลาจะเศร้าอะก็คือดึงเศร้าเลยนะอยู่ดีตลกกันมาอยู่ดีๆอะแล้วก็ปุ๊บจะเข้าเศร้าคือดึงเข้าเศร้าอะไรเงี้ย แล้วมันก็ทำให้เราผู้ชมอะปรับอารมณ์ตามทันนะ ปรับอารมณ์แบบตามทันอยู่ดีก็เศร้าก็เศร้าเลยอะไรเงี้ย ก็เสียน้ำตากันไปอะไรเงี้ยก็มีฉากที่เสียน้ำตาอยู่ก็ผมชื่นชมนักแสดงนะหลายๆคนเลยอย่างเช่นแบบยายจ่อยเนี่ย คุณยายอะ คุณยายของมืดคุณยายของจ่ารอดอะที่เล่นในหนังนะ โหเล่นดีมากนะ เล่นดีมากแกสบอารมณ์คือดีมากสุดยอดเลยครับ ดีจริง กับ น้องคนชื่อมืดอีกคนนะครับน้องของจ่ารอดอะ ปีนี้ก็ภาคนี้ก็จะเด่นหน่อยนะทุกคน แกจะมีบทเด่นเลยกว่าภาคที่แล้ว บทคู่กับยายอะเด่น นะครับ แล้วก็แสดงให้ดีนะฉากที่แบบต้องเรียกน้ำตาคือแบบโหน้ำตามาไวมากเฮ้ยเรียกได้น้ำตาไหลเงี้ย สุดยอด ดีแสดงดีแล้วก็พูดไม่ได้เลยโจอี้นะครับ โจอี้ภูวสิทธิ์นะทุกคน ชื่อในหนังก็ชื่อทูบเนาะ เป็นสามีของขวัญข้าวนะครับคน บอกเลย เล่นดี โจอี้เป็นรู้สึกว่าจะเป็นหนังเรื่องแรกมั้งของโจอี้เนาะที่แบบ ได้เล่นนะครับทุกคน ถือว่าเล่นดีนะสมอารมณ์ดีมากนะครับฝีมือการแสดงใช้ได้เลยนะครับโจอี้ โอเค ผมให้คะแนนนะเรื่องนี้นะ บอกเลยผมให้9คืออาจจะเป็นหนังไทยเปิดต้นปีที่ดีที่สุดก็ว่าได้นะทุกคน สนุกอะบอกเลยภาคที่แล้วสนุกยังไงอะภาคเนี้ยสนุกกว่า สำหรับผมนะภาคที่แล้วคือสนุกหกฮามีหลายอารมณ์มีหลายครบรสมากเหมือนกันแต่ภาคเนี้ยก็เหมือนกัน ผมว่ามันเพิ่มขึ้นมากกว่าอีกนะครับทุกคนความสนุกเพิ่มขึ้นมากกว่าอีกความลุ้นความสนุกความที่แบบเราต้องแบบเฮ้ย จินตนาการตามมาว่าโลกหลังความตายมันเป็นยังไงอะ อะไรเงี้ย เพิ่มมากขึ้นนะครับทุกคน แต่ในกิมมิคหนังเนี่ยโลกหลังความตายมันไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีก็จะมาทดลองนะมีการแบบชอบแบบมีการแบบไปนี่ด้วยนะไป ศึกษาหาข้อมูลในห้องสมุดอะไรเงี้ยโลกหลังความตายเป็นยังไงวะเงี้ย แล้วก็แบบแล้วก็ไปเดินถามทุกศาสนาเงี้ยศาสนาพุทธศาสนาคริสต์เงี้ยศาสนาอิสลามอะไรเงี้ย คือแบบโอ้ยทำงานทำการบ้านมาดีเว้ยแบบในตัวหนังนะ ใครที่แบบชอบแบบไทยบ้านนะมุกตลกแบบบ้านๆแต่แม่งขำแต่ขำแต่ฮาอะไรเงี้ย ผมว่า ไปดูได้เลยโอเคครับวันนี้ก็มารีวิวให้ฟังประมาณนี้แหละนะว่าหนังมันเป็นประมาณนี้นะว่าหนังเกี่ยวกับโลกหลังความตายนะเหมือนภาคที่แล้วเลยแต่แค่เพิ่มเติมความสนุก อรรถรสที่แบบซาบซึ้งกว่า นะครับเพิ่มขึ้นมานิดหนึ่ง ละมุนใจอ่ะเอาง่ายๆเลยไปดูแล้วอบอุ่นอ่ะเสียน้ำตาด้วย ขำด้วยนะครับทุกคนโอเคผมฝากไว้ด้วยนะนี่เลย สัปเหร่อ2นะทุกคนนะ ถ้าใครที่แบบอยากดูผมว่าต้องมีคนอยากดูเต็มอ่ะ หนังเรื่องนี้นะอย่างน้อยต้อง หลักร้อยล้านชัวร์แล้วครับ โอเควันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยว ไว้คราวหน้านะครับว่าจะไปรีวิวเรื่องอะไรเนาะทุกคน เดี๋ยวมาติดตามกันทีนะว่า เรื่องน่าจะเป็นเรื่องอะไรนะ <laughs> เดี๋ยวมาติดตามกันอีกทีนะครับผม ฝากไว้ด้วยครับสัปเหร่อ2